ภายในงานพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี สภาธรรมกายล้านนา ได้นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN เมื่อใจของทุกท่านบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมรองรับบุญใหญ่กันดีแล้ว ได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า บำรุงธุดงคสถานล้านนา และก่อสร้างอาคารสังฆภัณฑ์เพื่อใช้ในงานกิจกรรมของพระพุทธศาสนา โดยมีกัลยาณมิตร รองศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์สุรินทร์ จิระนิรามัย เป็นประธานทอดผ้าป่า นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายผ้าป่า แด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายรัตนบุปผา บูชาพระรัตนตรัย โดยกัลยาณมิตร นายแพทย์นพรัตน์ และแพทย์หญิงสาวนี พิบูลสันติ นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัช โดยกัลยาณมิตรชวกร กัลยาณมิตรอัญชลี ศรีเงินยวง นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายต้นพิกุลเพื่อปลูกไว้ณธุดงคสถานล้านนา โดยกัลยาณมิตรปราณี อารีมิตร นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยนายแพทย์ภานุเมธ และคุณกล้าตะวันศรีสว่าง นำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ถวายดอกไม้และไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมทั้งสาธุชนทุกท่านได้ถวายไทยธรรมร่วมทำบุญทอดผ้าป่า และทำบุญทุกบุญในวันนี้แด่คณะสงฆ์
บูชาแด่พระรัตนตรัย
ในโอกาสนี้คณะกัลยาณมิตรและผู้แทนจัดงานตักบาตรพระ
ในช่วงเย็นทุกวันนะครับ ทราบกันแล้วนะครับ
1,000 รูป
ก็จะ
อำเภอสันทรายปีที่
บังเกิดขึ้นนะครับที่ศูนย์กลางกายพระข่าวบุญนะครับในประชาสัมพันธ์ดังต่อไปนี้ครับ
8 ซึ่งได้จัดเมื่อวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา
ขอเรียนเชิญร่วมกัน
ได้ร่วมถวายปัจจัยเพื่อช่วยเหลือพุทธบุตรใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แด่ท่านประธานสงฆ์ เพื่อนำไปร่วมทำบุญในพิธีถวายสังฆทานในครั้งต่อไป ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพทุกคณะที่ได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ และนำคณะสงฆ์ให้พร ภาคบ่ายเป็นพิธีปลูกต้นพิกุลเพื่อสร้างความร่มรื่นให้กับบุญยสถานของธุดงคสถานล้านนา โดยปลูกที่แนวกำแพงของอาคารอบรมกล้าตะวัน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์พร้อมสาธุชนได้ร่วมสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำสาธุชนนั่งสมาธิและนำอธิษฐานจิต จากนั้นท่านประธานสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันปลูกต้นพิกุล จนสุดแนวกำแพงของธุดงคสถานล้านนา เพื่อสร้างความร่มรื่นให้กับศูนย์อบรมกล้าตะวัน ธุดงคสถานล้านนา ซึ่งเป็นสถานที่อบรมประชาชนและเยาวชน รวมทั้งอบรมในโครงการอุปสมบทและบรรพชาสามเณรที่ได้จัดเป็นประจำทุกปีของธุดงคสถานล้านนา ให้เป็นสถานที่สัปปายะ เหมาะแก่การมาศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมค่ะ